สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องครับผม วันนี้ครับเปิดฉากมากับนี่ตรงนี้เลยท่านผู้ชมครับจอดกันอยู่แบบนี้นับเลยท่านผู้ชมหน้ามี4ลำกระเตงข้าง1ลำตรงท้าย1ลำท่านผู้ชมครับช่วงนี้ผมบอกแล้วนะครับว่าผมจะตามคราวที่แล้วเนี่ยเราถ่ายไปมีโยงหน้า3แล้วนะครั้งนี้เป็น4แล้วเห็นไหมท่านผู้ชมผมตามมาจนได้4แล้วนะตรงนี้ที่เขาจอดกันอยู่นะครับ พอดีจังหวะว่าเรือ ทางฝั่งป่าโมกนะเขาลงมานะครับเขาจะสวนกันตรงสามแยกวังน้ำวนนี่เป็นการให้สัญญาณกันนะครับเพื่อที่จะจอดคอยก่อนนะจอดคอยแบบนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมมีเรื่องราวจะเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ วันนี้นะ เรือโยงเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับที่มีโยงหน้าอยู่4ลำเนี่ย จะมีเรือที่เป็นเจ้าของพวงที่มาเนี่ย1ลำนะท่านผู้ชมนะ ดูยังไงอะครับท่านผู้ชม เจ้าของพวงจะมีเชือก2เส้นนะท่านผู้ชมนะ อยู่ที่โยงหน้านะครับ จะไม่เหมือน เรือที่ขนาบซ้ายขวามานะครับท่านผู้ชมหรืออยู่ตรงกลางคู่กันแต่เรือของเจ้าของพวงจะมีเชือก2เส้นแล้วเรือที่อยู่ซ้ายกับอยู่ขวาที่เป็นข้างขนาบแบบนั้นเขาเรียกเรือควบนะท่านผู้ชมนี่ข้อมูลแบบนี้ครับท่านผู้ชมเอามาฝากจะได้เรียกกันนะตอนแรกมานะก็มีพวกพี่ๆครับเขาก็ค่อยๆบอกผมนะท่านผู้ชมก็มีโยงหน้านะครับซ้ายขวาเป็นควบนะเป็นเรือควบแล้วก็ที่เราเห็นเขียวๆอยู่ข้างๆคือเรือกระเตงข้างนะท่านผู้ชมและที่อยู่ด้านหลังคือเรือส่งท้ายครับ เอาแล้วเดี๋ยวรอเรือทรายไปก่อนนะท่านผู้ชมนะพอเรือทรายไปปุ๊บนะท่านผู้ชม เหมือนกับของที่เขาเอามาเนี่ยมันจอดนิ่งใช่ไหม มันกี่พันตันเข้าไปนะครับท่านผู้ชมครับนี่ กำลังแล้วครับท่านผู้ชมครับกำลังจะออกแรงแต่เสียงเนี่ยมันเริ่มวอร์มกันแล้วนะท่านผู้ชมนะวอร์มเสียงดูควันท่วมๆมาจากเรือควบซ้ายขวาแล้วนะท่านผู้ชมเอาแล้วนี่ครับท่านผู้ชมเราดูกันตั้งแต่วินาทีนี้เลยนะครับตั้งแต่จุดที่เขาเริ่มจะผลักดันเรือกันออกมานะแล้วดึงเจ้าเรือโป๊ะที่ลากมาน้ำหนักราวหลายพันตันแบบนี้ท่านผู้ชม กลุ่มควันดูครับขึ้นมาทางด้านบนนะออกมาจากท่อไอเสียของแต่ละลำเรือ นั่นหมายความว่าพละกำลังที่ฉุดรั้งนั้นรุนแรงเสียเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับวันนี้อาจจะบอกชื่อเรือที่มาทั้งหมดไม่ครบนะท่านผู้ชมครับเพราะเห็น เดี๋ยวมันไปอยู่ตรงทางโค้งนะผมมองไม่ทันหรอกครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าลำไหนเป็นลำไหนบ้างนะท่านผู้ชมนะเอาเป็นแบบนี้เลยแล้วกันเอาความมันแบบนี้บันเทิงกันแบบนี้โอ้โหควันท่วมจริงๆนะซ้ายนะ ทางฝั่งซ้ายนะท่านผู้ชมครับเรือที่เป็นเรือควบอยู่ซ้ายสุดนะท่านผู้ชม พอเร่งเครื่องทีนึงเนี่ยโอ้โหแล้วก็ขวาสุดท่านผู้ชมดูกาบของเรือนะท่านผู้ชมนะดูครับ ปิ่มลงซ้ายเลยนะเหมือนเขาออกแรงดึงอ่ะแล้วมันลากอ่ะมันของมันหนักอ่ะท่านผู้ชมที่อยู่ข้างหลังนะแล้วหน้าออกแรงเยอะๆถึงกับควบเลยนะท่านผู้ชมนะ เอาเถอะครับแบบนี้เอาเถอะครับเดี๋ยวดูกันที่ทางโค้งนะฝ่าวังน้ำวนอีกทีนึงจะเป็นเช่นไรนะครับโอ้โหดูครับท่านผู้ชมครับขึ้นมากันแบบนี้แล้วเสียงดีแน่นๆเลยแหละทุกโทนทุกท่านเลยทุกลำเลยท่านผู้ชม สนุกละทีนี้เดี๋ยวไป ติดตามรับชมกันนะท่านผู้ชมนะโอ้โหแต่ตอนนี้แค่ตรงนี้ยังตื่นเต้นเลยนะท่านผู้ชมตื่นเต้นกับขวามือสุดนะเรือควบที่อยู่ขวามือสุดเลยท่านผู้ชมครับ เอียงดีจริงๆนะท่านผู้ชมเขาออกแรงเยอะนะกับเรือควบที่อยู่ซ้ายสุดนะท่านผู้ชมควันท่วมๆเลยคู่กลางนี่เป็นเจ้าของพวงกับเรือที่มาอีกหนึ่งลำนะอันนี้คือใหญ่เลยแหละเอาไว้ดึงเลยท่านผู้ชมโอ้โหผมเห็นแล้ว สนั่นจริงๆเสียงนะท่านผู้ชมเดี๋ยวลองสัมผัสเสียงตรงนี้ไปด้วยกันก่อนแป๊บนึงนะแล้วเดี๋ยวไปถึงทางโค้งอีกทีนึงนะเอาล่ะท่านผู้ชมลองฟังด้วยกันก่อนเร็ว มาแล้วครับท่านผู้ชมครับตรงนี้มาแล้วท่านผู้ชมหาหูฟังมาเสียบเลยหาหูฟังซาเบ้ามาเสียบเลยเสียงมันลอยก้องก้องมาแล้วนะท่านผู้ชมนะตรงนี้จะเป็นโค้งแห่งวังน้ำวนจะฝ่าฟันกันตรงนี้นะท่านผู้ชมครับและเสียงมันลอยก้องก้องมาแล้วนะหาหูฟังมาครับผมบอกเลยหาหูฟังซาเบ้ามาดูครับท่านผู้ชมกำลังจะเริ่มมาแล้วแปรขบวนกันตรงนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ อ้าว เดี๋ยวท่านผู้ชมครับ ลำนี้ อ้าวลำนี้ ลำนี้ อ้าวลำนี้ไม่ใช่นะท่านผู้ชมนะลำนี้ไม่ใช่นะไม่ได้อยู่ในกระบวนนะโอ้โหแซงมาแบบนี้นะเล่นซะผมนึกว่าเอาขึ้นมาเป็นห้าลำเหรอเมื่อกี้ยังเห็น4อยู่เลยนะเอาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวดูนี้ดีกว่าเสียงเริ่มมาแล้วเดี๋ยวผมปล่อยแล้วปล่อยให้เป็นจังหวะเสียงเครื่องยนต์นะเริ่มแปรขบวนมาแบบนี้นะเห็นไหมทางกลุ่มด้านหลังนะท่านผู้ชมนะ4ลำนะวันนี้นะครับท่านผู้ชมผมปูพระเครื่องนำมาฝากแล้วนะวันนี้นะท่านผู้ชมไปชมพร้อมกันครับ ท่านผู้ชมครับดูขวามือครับท่านผู้ชมขวามือสุดเลยนะดูลำที่ผมบอกไว้นะโอ้โหเอียงเลยนะท่านผู้ชมนะตอนแปรขบวนกันออกมานะครับท่านผู้ชมตรงนี้จะดึงให้หัวเรือโป๊ะมันเข้าเนาะนะครับท่านผู้ชมครับขวามือสุดเลยท่านผู้ชมขวามือสุดเลยเรือควบขวามือสุดครับ สุดยอดเลยนำพลวานิชครับท่านผู้ชมครับซ้ายขวาเป็นนำพลวานิชครับ โอ้ตอนนี้เอาแล้วมาแล้วกระหึ่มแล้ว ตามกันต่อครับท่านผู้ชมครับปกติเราอยู่กันแต่จุดนู้นใช่ไหมครับวันนี้ผมตามมาที่จุดนี้อีกทีนึงนะมันเป็นสองโค้งรับกันนะท่านผู้ชมเอาให้เห็นอย่างต่อเนื่องซ้ายกับขวาที่ขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้พันทุ่มท่วมกับที่เอียงแล้วกาบเรือนี่จะเสมอน้ำนั่นคือเรือนำพลวานิชนะทีมงานของนำพลวานิชนะครับ สวยจริงๆคู่นี้สีฟ้านะซ้ายขวานะครับที่เป็นเรือควบมานะนำพลวานิชครับชื่อนี้การันตีไม่มีเสีย เอาละครับตอนนี้นำพลวานิช79นะที่อินเดียออก มาดูเครื่องแล้วนะท่านผู้ชมเพราะเมื่อกี้เร่งมานี่สุดพันท่วมมาเลยนะท่านผู้ชมครับ พี่อินเดียครับนี่ครับต้องช่วยพี่กัปตันนะท่านผู้ชมเพราะเวลานั่นพี่กัปตันขับเรืออยู่ใช่ไหม พี่อินเดียต้องคอยวิ่งคอยช่วยพี่กัปตันแบบนี้นะครับทำงานกันแบบรู้ใจนะท่านผู้ชมตอนนี้เกิดอะไรกับนำพลวานิช79หรือเปล่านะครับดูทางโค้งนะท่านผู้ชมเรือเรียงกันอยู่เสมอแล้ว4ลำแล้วนะเดี๋ยวจะเลี้ยวขึ้นไปทางนี้ครับแล้วตัดเข้าทางตรงนะมุ่งหน้ามุ่งตรงเข้าสู่สะพานปรีดีธำรงแล้วโผล่ออกที่อำเภอนครหลวงให้ได้นะท่านผู้ชมครับ โค้งนี้ครับโค้งนี้หน้าวิหารหลวงพ่อปกติเราจะอยู่ตรงนั้นนะเห็นแค่ตอนเขาเลี้ยวแล้วเราไม่ได้เห็นตรงนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมวันนี้ผมตามขึ้นมาให้นะเห็นกันทั้งสองโค้งเลยสองโค้งเลย แต่ไม่ตัดออกเป็นไงท่านผู้ชมพี่สลังเรือครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ บุคลากรสีส้มๆเขาใส่เสื้อชูชีพครับอยู่บนเรือโป๊ะเขาเรียกพี่สลังเรือนะท่านผู้ชมครับวันนี้เราไปด้วยกันปีที่แล้วผมก็บอกแบบนี้นะปีนี้เอาใหม่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเผื่อท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ๆแล้วจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับว่าพี่ๆที่อยู่บนเรือเรียกว่าพี่สลังเรือนะครับพี่ที่อยู่บนเรือกับพี่กัปตันนะครับคือพี่อินเนียนะและพี่ที่ขับเรือนะครับเรียกว่าพี่กัปตันหรือว่าพี่นายท้ายนะครับประมาณนี้ท่านผู้ชมเรือโยงหน้า4ลำซ้ายขวาเป็นเรือควบนะครับ1ลำเป็นเจ้าของพวงแล้วก็อยู่ข้างๆคือกระเตงข้างอยู่ข้างหลังคือโต่งท้ายนี่คือทั้งหมดของพวงนี้ที่มานะท่านผู้ชมครับผมไล่เรียงให้ฟังแบบนี้ตอนนี้นำพลวานิชปล่อยเชือกออกนะท่านผู้ชมครับนำพลวานิช79 คันท่วมๆอยู่ขวามือของสุดของท่านผู้ชมนะเขาปล่อยเชือกออกก่อนนะครับน่าจะอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชมเหลือโยงหน้าอยู่3ลำนะ ตอนที่เราเห็นน่ะเมื่อวานที่มี3ลำอ่ะตรงเนี้ยเขาจะปล่อยแล้วนะเรือกระเตงข้างนะครับวันนี้เดี๋ยวให้ดูว่าเขาปล่อยออกกันตรงช่วงนี้นะครับแต่ถ้าตอนน้ำแรงๆจัดๆนะ บางทีต้องไปปล่อยออกตรงนู้นนะครับตรง หน้าวัด เกาะแก้วนะท่านผู้ชมคือให้หลุดโค้งตรงนี้ไปแล้วค่อยๆทยอยปล่อยกันออกนะแล้วก็ให้โยงหน้าลากต่อไปนะครับกระโต่งท้ายนี่ครับวันนี้เอาให้เห็นตรงมุมนี้นะท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าโค้งนี้มันก็หนักนะช่วงนี้ครับน้ำแรงหมดนะท่านผู้ชมทั้งสองฝั่งแล้วขาที่ล่องลงมาจากอำเภอนครหลวงนะมีของหนักเป็นเรือหนักมานี่โยงหน้า2ลำแล้วท่านผู้ชมครับเอาละทีนี้เดี๋ยวจะมีโยงหน้า2โต่งท้าย2นะถ้าล่องลงมาจากอำเภอนครหลวงนะครับเดี๋ยวผมตามให้ชมเอาละไปด้วยกันนะวันนี้สนุกสนานล่ะ เสียงตรงนี้ไม่ขาดสายเลยนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นจุดโค้งนะอย่างที่บอกเลยนะท่านผู้ชมเรือโป๊ะที่มาวันนี้พวงเนี้ยมันยาวไง4พวงนะ4ลำนะของเรือโป๊ะ4ลำของเรือโป๊ะรวมกันเป็น1พวง แล้วมันจะต้องโค้งตรงนี้ท่านผู้ชมมันยาวเห็นไหมท่านผู้ชมครับกว่าจะเลี้ยวได้แล้วน้ำมันไหลลงมาแรงเนี่ยท่านผู้ชมดูจากกระแสน้ำนะครับหันมาดูตรงท้ายนิดนึงนะท่านผู้ชม ตรงท้ายวันนี้นะดึงปลดเชือกออกจากพุกหน้านะท่านผู้ชมแล้วเอาไว้ในพุกข้างๆที่เรือโยงที่เรือโต่งท้ายนะมันจะมีพุกข้างหน้าเห็นไหมท่านผู้ชมที่ปักอยู่ด้านหน้าแล้วมันก็มีข้างๆอีกนะท่านผู้ชมครับพอมาถึงตรงเนี้ยเขาปลดพุกที่อยู่ทางหน้านะที่เป็นเชือกออกแล้วมาไว้ข้างเรือแล้วขึ้นขนาบแบบนี้ครับช่วยออกแรงนะท่านผู้ชมเพื่อจะดันขึ้นไป ให้มันเข้าให้ได้นะท่านผู้ชมครับให้โป๊ะชุดเนี้ยมันเข้าให้ได้ มันเป็นการทำงานที่ผมบอกแล้วนะว่าต้องมีทักษะ มีความสามารถบวกประสบการณ์เนี่ยเป็น10 ปีกันละท่านผู้ชมบางท่านอยู่กันมา 20-30 ปีนะครับที่ขับเรือนะ นี่ครับ ประสบการณ์แบบนี้แหละท่านผู้ชมความสามารถแบบนี้ทักษะแบบนี้ครับที่ปูพระเครื่องอยากนำเสนอให้กับทุกท่านได้เห็นนะในช่วงฤดูน้ำหลากว่ามันเป็นเช่นไร แล้วก็ความตื่นเต้นมันเป็นเช่นไร อย่าลืมครับท่านผู้ชมครับกดติดตามครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กด love กดชอบกดใช่กดอะไรก็ได้มาคุยกัน กดคอมเมนต์มาคุยกัน พิมพ์ทุกอย่างก็คือกำลังใจที่ให้ผมแล้วนะผมจะสรรสร้างผลงานแบบเนี้ยมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อไปนะ ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ไงลำพลวานิช79ที่เราเห็นอยู่นะท่านผู้ชมเขาขยับออกมาอยู่ทางซ้ายนี่นะ แล้วเดี๋ยวจะตามขึ้นไปกันหรือเปล่านะแต่ตรงนี้เอาอยู่แล้วท่านผู้ชมครับส่งท้ายนิ่งๆกันหมดแล้วนะ เข้าลายน้ำได้แล้วนะท่านผู้ชมครับ โยงหน้านี่ไม่ต้องพูดถึงครับเสียงสนั่นหวั่นไหวอ่ะท่านผู้ชม แต่วันนี้ที่ผมบรรยายทั้งหมดนะผมอยากจะให้ค่อยๆไล่เรียงกันนะเพราะว่ามัน1 ปีแล้วนะครับเดี๋ยวเผื่อมีท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะเขายังไม่รู้ว่าไหนเรียกว่าอะไรบ้างไหนเรียกอะไรบ้างนะครับ ก็ค่อยๆไล่กันไปเอาละช่วงนี้นะท่านผู้ชม ถ้าเรือเยอะๆแบบนี้นะสเปคเครื่องไม่ต้องพูดถึงแล้วอะไรไม่ต้องพูดถึงกันแล้วนะ ใส่กันอย่างเดียวเลยชมเพื่อความบันเทิงกันทั้งนั้นครับ เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมน่าจะเข้าสุดแล้วเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับช่วงท้ายของรายการนะท่านผู้ชมครับวันนี้ปูพระเครื่องขอกราบอาราธนานะครับคุณพระเดชพระคุณอำนาจบารมีคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนาจบารมี คุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับคุ้มครองปกปักรักษาพวกพี่ๆนักเดินเรือทุกๆท่านนะครับ ทำทุกภารกิจปลอดภัยครับและเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกับผมใหม่ครับจะมีเรือลำไหนชุดไหนอย่างไรนะครับ ติดตามรับชมกันใหม่ครับคราวหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ